งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน มีผลเกี่ยวเนื่องโดยตรงถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคน ดังนั้น ข้าราชการผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน จึงต้องทำความเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่ และความรับผิดชอบของตนให้ถ่องแท้ แล้วร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ด้วยความอุตสาหะ เสียสละ และด้วยความสุจริตจริงใจ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือรายการสยามานุสติธรรมวันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้น หก ค่ำเดือน แปด ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความซื่อสัตย์สุจริต หมายถึงมีความซื่อตรง มั่นคงอยู่ในศีลธรรม มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ในสังคมวันนี้ ความซื่อสัตย์ได้กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อคนส่วนใหญ่ละเลย แต่ในความจริงแล้ว ความซื่อสัตย์เป็นเรื่องท้าทายใจอยู่ทุกขณะจิต เราต้องตัดสินใจที่จะตอบรับหรือปฏิเสธว่าเราจะยังเดินอยู่ในกรอบแห่งความถูกต้องหรือไม่ ความซื่อสัตย์ในสังคมจัดเป็นปัญหาระดับชาติที่เริ่มตั้งแต่ตัวบุคคล สังคม และประเทศชาติ มีมูลเหตุจากค่านิยมจากความมั่งคั่งแห่งอำนาจเงินและวัตถุ ก่อให้เกิดพฤติกรรม ฉ้อฉล คดโกง ใช้อิทธิพลขู่บังคับ แลกกับความมั่งคั่งให้มากและรวดเร็วที่สุด ไม่มีใครปรารถนาอยู่ในสังคมที่ปราศจากความซื่อสัตย์ เพราะจะต้องอยู่อย่างหวาดระแวงและไม่มีความสุข เราต่างก็ปรารถนาความจริงใจจากกันและกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์จากครอบครัว ชุมชน หรือสังคม หากเราเป็นผู้หนึ่งที่มีความมุ่งหมายในเป้าชีวิต สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน เราต้องปฏิเสธการดำเนินชีวิตที่เห็นเพียงแต่ผลประโยชน์ระยะสั้น เราจำเป็นต้องยึดมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์และพัฒนาจิตสำนึกภายในให้มั่นคง โดยยึดหลักแห่งการตัดสินใจที่จะเลือกความซื่อสัตย์อย่างแท้จริง สาเหตุของความไม่ซื่อสัตย์ประเภทหนึ่ง คือความหลงอำนาจ เมื่อมีอำนาจเพิ่มมากขึ้น คนเราก็มักจะมีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจในทางที่ผิดมากขึ้นด้วย คือก็หลงตน คิดว่าสามารถจะทำอะไรก็ได้ รากแห่งความไม่ซื่อสัตย์ในชีวิต อาจทำให้ผู้มีอำนาจหลงไป โดยการใช้อำนาจในทางที่ผิด บางคนอาจถูกล่อลวงด้วยเงินทอง เกียรติยศ ชื่อเสียง จนกระทั่งปฏิเสธความซื่อสัตย์ที่มีอยู่ในชีวิตอย่างสิ้นเชิง ความซื่อตรง ถือสัตย์ไร้มายา มีความถูกต้องจริงใจในหน้าที่การงาน มีการดำเนินชีวิตโดยสุจริต ไม่หลอกลวงปวงชน เป็นลักษณะของความซื่อตรง ซื่อตรงต่อตนเอง คือการไม่หลอกตนเอง ซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์ของตน คิดอยู่เสมอว่าความลับไม่มีในโลก แล้วงดเว้นการทำ พูด คิด ในทางชั่ว ตั้งใจใฝ่ดี มุ่งมั่นทำ พูด คิด พร้อมรักษาความดีให้คงมั่นตลอดไป ซื่อตรงต่อบุคคล คือมีความจริงใจ ซื่อสัตย์ต่อบุคคลผู้เกี่ยวข้องกับตน ไม่ว่าจะเป็นคนชั้นสูง ต่ำ หรือเสมอกัน ไม่คดโกง ไม่หลอกลวง ไม่นินทาว่าร้ายใครในที่ลับหลังด้วยเจตนาชั่ว ในครอบครัว หากสามีภรรยาไม่ซื่อตรง ไม่จริงใจต่อกัน ความทุกข์เบื้องต้นจะปรากฏชัด คือความไม่ไว้วางใจกัน ต่อจากนั้นจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นเหตุให้เกิดปัญหาครอบครัวแตกแยก เป็นปัญหาสังคมมากมาย ในสังคม หากผู้นำและผู้ตาม ไม่ซื่อตรง ไม่จริงใจต่อกัน จะก่อให้เกิดปัญหาความหวาดระแวง ไม่ยอมรับนับถือกัน งานในองค์กรจะไม่เจริญก้าวหน้าและสำเร็จตามเป้าหมาย ในที่นี้ขอยกตัวอย่าง เรื่องฝันผดุงธรรม ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เพื่อนสนิทคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เขามีภรรยาที่เพียบพร้อมด้วยรูปสมบัติและคุณสมบัติ จะขาดอยู่เฉพาะสมบัตินอกกาย คือทรัพย์สมบัติ จัดเป็นกุลสตรีที่มีการศึกษา มีกิริยามารยาท เป็นแม่ศรีเรือนที่รอบคอบ มีความซื่อสัตย์ จงรักภักดีต่อสามี มีน้ำใจอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อแก่ญาติมิตร ทั้งสองฝ่าย และฝ่ายสามีอย่างยิ่ง แต่เพื่อนคนนี้มักมาก เป็นคนเจ้าชู้ หาโอกาสนอกใจภรรยาอยู่เสมอ จนกระทั่งเกือบจะมีอนุภรรยา เป็นตุ๊กตาประดับใจ ตามประสาคนมีอันจะกิน ในคืนหนึ่ง เขาฝันไปว่าภรรยาสุดที่รักของตน นอกใจ มีชู้ ในฝันนั้นเขามีความทุกข์โทมนัสเสียใจถึงกับร้องไห้ เพราะความแค้นผสมกับความรัก ความรู้สึกนี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นจนตกใจตื่น เมื่อมองดูรอบๆตัว ก็ได้เห็นภรรยานอนกอดลูกน้อย หลับพริ้มสนิททั้งแม่และลูก จึงกลับได้สติว่าเป็นความฝัน จากนั้นเขาก็นอนลืมตาโพลงทบทวนเหตุการณ์ในฝัน เพราะขณะนั้นหัวใจยังระส่ำระสายอยู่ด้วยอำนาจฤทธิ์นิมิตในนิทรา ไม่สามารถจะหลับต่อไปได้อีก จากความฝันทำให้เขาได้รับความรู้สึกที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อนว่า การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปทำความผิดนอกใจกันนั้น อีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับความทุกข์โทมนัสเพียงไหน พึ่งประจักษ์แก่ใจในครั้งนี้ บัดนี้เขาฉุกคิดสำนึกในความผิดพลาดที่ตนเองได้เคยประพฤติมา เกิดความเห็นอกเห็นใจในความดีความซื่อสัตย์ของภรรยาว่า เธอเป็นสตรีที่ประเสริฐที่สุดในโลก นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาเลิกล้มความคิดที่จะหากำไรชีวิต มีตุ๊กตาไว้เป็นเพื่อนนอน และคิดที่จะนอกใจในเมื่อโอกาสอำนวย จากความรู้สึกในนิมิตคืนนั้น สอนให้มีคุณธรรม เกิดความละอายใจ จึงทำให้เขาปฏิญาณตนต่อความสำนึกนั้นอย่างจริงใจ จนทำให้ได้รับความสุขอันเกิดจากสุจริตใจ อำนวยผลในชีวิตครอบครัว ความฝันชนิดนี้จึงเป็นความฝันที่ผดุงธรรม เป็นฝันที่มีคุณค่า เป็นการเตือนสติให้คนได้สำนึกรู้จักรับผิดชอบ เสริมสร้างความมั่นคงในการครองชีวิตคู่ของครอบครัวอีกทางหนึ่ง ธรรมชาติ นิมิตที่ฝันในยามนิทรานั้น ได้ทำให้เขารู้เห็นสภาพชีวิตของคนผู้ได้รับทุกข์เพราะความผิดหวัง พลัดพรากจากสิ่งที่ตนรัก หวงแหน เกิดความเสียใจในการที่ภรรยาสุดที่รักนอกใจตน ย้อนกลับมาเป็นคติสอนตัวเอง มองเห็นค่าความดีของเพชรในเรือน การที่เขาเกิดนิมิตสอนใจนี้เป็นความรอบคอบ ความยุติธรรมของธรรมะที่เกิดกับจิต ดังที่พระป่าท่านมักจะพูดอยู่เสมอว่า จิตสอนจิต จะให้คนได้รู้ว่าสุขทุกข์ของชีวิตที่ประกอบด้วยธรรมและปราศจากธรรมคืออะไร คนที่ประสบความสมหวังหรือผิดหวังนั้นมีอะไรเป็นผล สอนให้คนรู้จักสร้างบารมีให้กับตนเอง เพียงแต่มีสัจจะในหัวใจ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้รับความเชื่อถือ ความไว้วางใจ โดยที่ไม่ต้องไปเรียกร้องขอความเห็นใจจากใครที่ไหน นี่แหละธรรมนิมิตที่สะกิดใจในยามนิทรา พระผู้มีพระภาคจอมศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา ทรงมองเห็นโทษของชีวิตส่วนนี้ จึงทรงวางแนวระเบียบอันเป็นพื้นฐานของชีวิต ให้ทุกคนปฏิบัติ อันได้แก่ศีลข้อที่สาม แก่นสำคัญของชีวิตครอบครัว นอกจากทรัพย์สมบัติอันเป็นเพียงปัจจัย สนับสนุนความเป็นปึกแผ่นภายนอกแล้ว ยังจะต้องมีสมบัติภายในใจอีกต่างหาก นั่นก็คือความรัก เรื่องของความรักความเยื่อใยของสามีภรรยานั้นเป็นของตัดขาดได้ยาก โจรปล้นทรัพย์เอาทรัพย์ไปเกลี้ยงบ้านเขาก็ยังไม่เลิกรักกัน จับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใส่คุกใส่ตารางไว้เขาก็ยังไม่เลิกรักกัน ขั้นสุดท้ายแม้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้มหายตายจากไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่เลิกรัก แต่แกนของความรักจะสลายลงได้ง่ายที่สุดและตัดรักได้ง่ายที่สุดก็คือการนอกใจ การนอกใจนี้แหละเป็นเครื่องประหารความรักไม่มีเหลือหลอและขาดในทันทีที่จับได้ไม่มีการลดหย่อนผ่อนผันไม่มีการเว้นกาลเวลาว่าวันไหนเวลาใด ซื่อตรงต่อเวลาคือได้นัดหมายกับใครแล้วไม่ผิดนัดตรงตามเวลาหรือตั้งใจจะทำอะไรแล้วลงมือทำให้แล้วเสร็จตามที่กำหนดไว้ ซื่อตรงต่อหน้าที่คือซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ของตนไม่ปล่อยให้เกิดความเสียหายไม่เปิดโอกาสให้ผู้ใต้บังคับบัญชาตลอดถึงญาติมิตรมีช่องทางทำการทุจริตคิดมิชอบเบียดบังภาษีอากรของชาติมาเป็นของตน ซื่อตรงต่อความดีคือการยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตใจและขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงามซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาติและพระศาสนาบูชาความถูกต้องเหนืออื่นใด ความซื่อตรงต่อความดีเป็นยอดของความซื่อตรงเพราะครอบคลุมความดีทั้งหมดจึงมีความสำคัญสำหรับคนที่เป็นผู้นำในทุกระดับชั้น เพราะถือว่าเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นด้วย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้นำถ้าประพฤติไม่เป็นธรรมคนทั้งหมดก็ทำตามอย่างประเทศชาติก็เดือดร้อนแต่ถ้าประพฤติเป็นธรรมคนทั้งหมดก็ประพฤติตามประเทศชาติก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เปรียบเสมือนกับฝูงโคที่กำลังข้ามฟากถ้าโคจ่าฝูงนำไปคด โคทั้งหมดก็เดินคดเคี้ยวตาม ถ้าโคจ่าฝูงนำไปตรงโคทั้งหมดก็ไปตรงฉะนั้น ท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการสยามานุสติธรรมะวันอาทิตย์นี้ที่นำเสนอในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจในการฝึกฝนพัฒนาตนเองเพื่อความสำเร็จเป้าหมายในชีวิต ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เป็นวันที่ สองร้อยเจ็ด ของปี หรือวันที่ สองร้อยแปด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วันในปีนั้น วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สหรัฐอเมริกาก่อตั้งหน่วยงานที่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานสอบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ เอฟ บี ไอ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เอวาเปรอง หรือเอวิต้า สตรีหมายเลขหนึ่งของอาร์เจนตินา ภรรยาผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของประธานาธิบดีฮวนเปรอง เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในมดลูก ขณะอายุได้เพียง สามสิบสาม ปี วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กาเมล อับเดลนัสเซอร์ ประธานาธิบดีอียิปต์ ประกาศยึดคลองสุเอซเป็นสมบัติของรัฐ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กรมป่าไม้ประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติภูเรือ นับเป็นอุทยานแห่งชาติอันดับที่ สิบหก ของไทยพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง